ส่วนประกอบรถยกสินค้า การที่จะเป็นพนักงานควบคุมเครื่องจักรรถยกที่ดี และมีคุณภาพนั้น เราจะต้องทำความรู้จักกับส่วนประกอบของเครื่องจักรรถยกให้เข้าใจ
ส่วนประกอบของเครื่องจักรรถยกไฟฟ้า มีความสำคัญที่เราจะต้องศึกษาเรียนรู้เพื่อให้เกิดความเข้าใจในการใช้งานที่ถูกต้อง
ส่วนประกอบของเครื่องจักรรถยกไฟฟ้าประกอบด้วย 1. แผงงา
แผงงา ที่กั้นสินค้าหรือ backrest จะทำหน้าที่ในการพิงกั้นสินค้าเพื่อไม่ตัวสินค้า ดันเข้าไปที่ตัวผู้ขับขี่ เพราะฉะนั้นแผงงาจึงมีความจำเป็นในการใช้งานเมื่อมีการบรรทุกสินค้า มีผู้ขับขี่หลายท่านมีการถอดแผงงาชิ้นนี้ออก จึงเป็นเรื่องที่ไม่สมควรนะครับ
2. งา
งาหรือว่า fork นะครับ งาจะทำหน้าที่ในการรับน้ำหนักสินค้าโดยตรง ซึ่งงาที่เราเห็นทั่วไปตัวนี้จะเรียกว่า single fork หรือว่างาคู่เดียว โดยงาแต่ละขนาดจะมีความยาวที่แตกต่างกัน โดยงาทั่วไปจะมีการนำไปใช้งานคู่กับพาเลทเพราะฉะนั้นผู้ใช้งานก็จะต้องรู้ขนาดพาเลทของตัวเอง และให้เหมาะสมกับงา อย่างงาที่เราเห็นตัวนี้จะมีความยาวอยู่ที่ 1,070 มิลลิเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นพาเลทก็ต้องอยู่ในไซส์นี้ และงาก็จะมีความหนาต่างกัน โดยเฉพาะส่วนของปลายงาที่มีความบางกว่างาที่เป็นส่วนโคนนะครับ เพราะฉะนั้นส่วนของปลายงาก็จะมีโอกาสเบี้ยวและงอได้หากมีการนำส่วนปลายงาไปทำการงัดหรือว่าดันสินค้านะครับ ส่วนของโคนงาจะมีความหนามากกว่าเพื่อน ซึ่งของโคนงาตัวนี้จะมีความแข็งแรงทนทาน งาเหล่านี้มีโอกาสสึกหรอได้ตามการใช้งาน เพราะฉะนั้นผู้ใช้งานควรจะมีการหมั่นตรวจเช็คงาเป็นประจำนะครับ มีผู้ขับขี่หลายท่านที่มีการนำงาไปใช้ผิดประเภท ไม่ว่าจะเป็นการดึง ดัน กด รวมถึงการลาก ซึ่งการทำลักษณะดังกล่าวนี้จะทำให้อุปกรณ์ที่ส่วนที่เรียกว่างา มีการสึกหรอได้เร็วยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นผู้ใช้งานควรหลีกเลี่ยงพฤติกรรมเหล่านี้ด้วยนะครับ
3. โซ่
โซ่รถยกเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญตัวหนึ่งที่ทำหน้าที่ในการดึงสินค้าไว้ เพราะฉะนั้นโซ่ก็จะมีการสึกหรอตามกาลเวลา ผู้ใช้งานควรจะมีการตรวจเช็คโซ่เป็นประจำเช่นเดียวกันนะครับ
4. เสา
เสารถยกหรือว่าแมสจะมีหลายไซส์และหลายขนาด โดยเสาที่เราเห็นจะเป็นแบบ2เสา ซึ่งเสาจะทำหน้าที่เป็นรางเลื่อนในชุดอุปกรณ์เหล่านี้นะครับ เพราะนั้นเสาเหล่านี้มีน้ำหนักมาก มีโอกาสโค่นล้ม ผู้ขับขี่ควรจะหมั่นดูแลตรวจเช็คสภาพของเสาเป็นประจำเช่นเดียวกัน
5. กระบอกไฮดรอลิก
กระบอกไฮดรอลิกหรือ tilt cylinder สำหรับรถยกประเภทยืนขับจะมีหลักๆ 3 จุด ตัวแรกที่เราเห็นนะครับจะเป็นกระบอกไฮดรอลิกขึ้นลง ซึ่งกระบอกไฮดรอลิกขึ้นลงจะทำหน้าที่ในการยกสินค้าขึ้นด้วยแรงดันและลงด้วยการคาย เพราะนั้นกระบอกไฮดรอลิกก็จะมีน้ำมันไฮดรอลิกที่ทำหน้าที่ในการเป็นตัวดันตัวระบบไฮดรอลิกนะครับ กระบอกไฮดรอลิกคว่ำหงาย กระบอกไฮดรอลิกคว่ำหงายจะอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งจะมีทั้งซ้ายและขวา หน้าที่ของกระบอกไฮดรอลิกคว่ำหงายที่ทำหน้าที่ในการปรับองศา หากคุณต้องการให้สินค้าของคุณมีความมั่นคงยิ่งขึ้น คุณต้องงัดงาขึ้นมาแบบนี้ ลักษณะอุปกรณ์ไฮดรอลิกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ กระบอกไฮดรอลิกเข้าออกจะทำหน้าที่ในการผลักชุดเสาและสินค้าออกมาเพื่อทำการยื่นวางสินค้าเป็นหลัก โดยการจัดวางงานบนชั้นบน shelf จำเป็นจะต้องใช้ ไฮดรอลิกชุดนี้เพื่อทำการจัดวางเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการวางสินค้ามากขึ้น
6. สลักล็อกงา
สลักล็อกงา สลักล็อกงา มีหน้าที่ที่สำคัญทำให้ตัวความกว้างของสินค้าถูกล็อกกับแผงงาได้อย่างดีเยี่ยม เพราะนั้นการเซตความกว้างของงาจะถูกล็อกด้วยสลักล็อกงาตัวนี้ ซึ่ง การล็อกของงาก็จะมีระดับในการล็อกที่ผู้ผลิตติดตั้งไว้ การปรับความกว้างของงาจึงจำเป็นจะต้องเซตให้ได้เหมาะสมกับตัวพาเลทเราสามารถทำการผลักและให้ลงล็อกแบบนี้ได้ การที่เราเซตลักษณะงาแบบนี้ได้ นั่นหมายความว่ามีความพร้อมในการยกสินค้าได้แล้ว
7. ล้อหน้า
ล้อหน้าของรถยกประเภทยืนขับจะมีขนาดเล็ก ซึ่งเราจะเห็นนะครับ ล้อหน้าของรถยกยืนขับจะเป็นยางชนิดโพลียูรีเทนซึ่งจะบังคับใช้บนพื้นที่เรียบและขัดมัน หากเรามีการนำรถประเภทนี้ไปใช้ผิดพื้นที่ก็จะทำให้ยางชนิดนี้สึกหรอได้มากกว่าปกติ
8. ล้อหลัง หรือล้อขับ
ล้อหลังด้านซ้ายจะมีขนาดใหญ่กว่าเพื่อน เพราะเนื่องจากล้อหลังด้านซ้ายจะทำงานคู่กับมอเตอร์พวงมาลัย ซึ่งจะทำหน้าที่ในการออกแรงขับเคลื่อนจากมอเตอร์ เพราะฉะนั้นล้อหลังด้านซ้ายจึงมีขนาดดอกยางและไซส์ที่ใหญ่กว่าล้ออื่นๆของรถประเภทยืนขับหรือ reach truck นั่นเอง
9. ล้อประคองหลัง
ล้อประคองหลังด้านขวา ล้อประคองหลังด้านขวาจะมีขนาดเล็กกว่าล้อทุกตัว และล้อประคองหลังด้านขวาจะไม่สามารถบังคับได้ เนื่องจากล้อชนิดนี้จะทำหน้าที่ในการควบคุมทิศทางไปกับล้อชนิดอื่นๆ ล้อประคองหลังด้านขวาจะมีทั้งแบบคู่และแบบเดี่ยว
10. พวงมาลัย
พวงมาลัยจะทำหน้าที่ในการบังคับทิศทางในการเลี้ยว โดยรถไฟฟ้าประเภทยืนขับหรือ reach truck จะมีมอเตอร์พวงมาลัยที่จะทำให้ผู้ใช้งานบังคับได้ง่ายขึ้น แต่พวงมาลัยของรถยืนจะมีขนาดเล็กกว่าปกติ และที่สำคัญพวงมาลัยตัวนี้สามารถหมุนได้ถึง 360 องศา การใช้งานพวงมาลัยผู้ขับขี่เมื่อทำการขึ้นไปบนรถต้องจับพวงมาลัยที่ปุ่มและจับมือซ้ายเท่านั้น
11. มอเตอร์
เครื่องจักรรถยกไฟฟ้าเป็นเครื่องจักรที่ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ เพราะฉะนั้นรถยกไฟฟ้าโดยทั่วไปไม่ว่าจะเป็นแบบนั่งขับ counterbalance หรือยืนขับ reach truck จะประกอบไปด้วยมอเตอร์หลักๆ 2 ตัว ซึ่งมอเตอร์ตัวแรกที่เราเห็นจะเรียกว่ามอเตอร์พวงมาลัย มอเตอร์พวงมาลัยจะสามารถทำให้ผู้ใช้งานบังคับพวงมาลัยได้ง่ายขึ้น และการขับเคลื่อนของรถยกประเภทไฟฟ้า ยืนขับ หรือว่า reach truck จะใช้พวงมาลัยขับเคลื่อน ซึ่งพวงมาลัยขับเคลื่อนจะเป็นแรงกำลังหลักที่ทำให้ตัวรถสามารถขับเคลื่อนได้ไปตามที่ต้องการ
12. โครงหลังคา
Overhead Guard ถูกออกแบบมาให้มีความแข็งแรง หน้าที่หลักๆของหลังคาจะทำหน้าที่ป้องกันสินค้าร่วงหล่นใส่ผู้ขับขี่ แต่หลังคาของรถยกสามารถทำการตรวจเช็คได้อย่างง่ายโดยผู้ขับขี่ด้วยวิธีการโหนแบบง่ายๆแบบนี้นะครับ ผู้ขับขี่สามารถใช้น้ำหนักของตนเองทำการตรวจเช็คความแข็งแรงของหลังคาได้เป็นประจำอย่างนี้เพื่อเพิ่มความมั่นใจในการใช้งานแต่ละวัน แต่หลังคาของรถยกโดยทั่วไปจะมีการทำหลังคาที่มีตะแกรงเป็นซีก เพื่อให้ผู้ใช้งานมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนขึ้น เมื่อมีการจัดวางสินค้าบนที่สูง เพราะฉะนั้นหลังคาที่ดีไม่ควรจะมีอะไรมาปิดกั้นนะครับ เพื่อบดบังทัศนวิสัยของผู้ใช้งาน
13. ที่รองสะเอว
ที่รองสะเอวจะถูกติดตั้งอยู่ด้านหลังของผู้ขับขี่ หน้าที่หลักๆของที่รองสะเอวเพื่อลดคลายความเมื่อยล้าจากการยืนขับ ซึ่งรถประเภทยืนขับ ผู้ใช้งานจะต้องมีการยืนบนรถเป็นเวลานาน ผู้ผลิต บางแบรนด์จะติดตั้งที่รองสะเอวตัวนี้ให้ เพื่อให้มันเหมาะสมกับการใช้งานมากขึ้น โดยการใช้ที่รองสะเอวผู้ขับขี่สามารถปรับระดับความสูงตามความสูงของผู้ขับขี่ได้ การปรับความสูงที่รองสะเอวเราก็สามารถปรับได้ตามหลักสรีระของผู้ขับขี่ โดยผู้ขับขี่ จะปรับให้อยู่ในลักษณะที่ตัวเองสามารถพิงได้อย่างง่าย เมื่อผู้ขับขี่ทำการยืนไปในเวลานานก็จะเกิดความเมื่อยล้าที่รองสะเอวจะทำหน้าที่พักร่างกายของผู้ขับขี่ให้เกิดความผ่อนคลายมากขึ้นเมื่อมีการใช้งาน
14. ฝาปิดห้องเครื่อง
ฝาปิดห้องเครื่องหรือฝาปิดห้องส่งกำลัง การใช้งานฝาปิดก็ขึ้นอยู่กับแบรนด์ว่าถูกออกแบบมาอย่างไร ยกตัวอย่างเช่นแบรนด์นี้การเปิดฝาปิด ให้ผู้ขับขี่ใช้การกดจากภายใน เพื่อทำการปลดล็อกการเปิด ฝาปิดตัวนี้ ส่วนฝาปิดทำหน้าที่อะไร ถ้าจากด้านในก็คือป้องกันไม่ให้เสียงการทำงานของมอเตอร์ออกมารบกวนผู้ใช้งาน ส่วนสำหรับด้านนอกเพื่อป้องกันสิ่งแปลกปลอมกระเด็นเข้าไปรบกวนการทำงานของมอเตอร์ รวมถึงป้องกันเรื่องฝุ่นแมลงและสิ่งแปลกปลอมด้วยนะครับ เพราะนั้นฝาปิดก็จะมีความสำคัญเช่นเดียวกัน
15. เบรก
ระบบเบรกของรถยกประเภทยืนขับหรือ reach truck เป็นระบบเบรกที่เราเรียกว่าระบบแบบหนีบจาน ระบบเบรกของรถยืนขับหรือว่า reach truck เมื่อ เราไม่ได้เหยียบก็คือระบบเบรกแต่เมื่อเราทำการเหยียบแป้นเบรกไปรถจะทำการขับเคลื่อนได้ เพราะนั้นระบบแบบหนีบจานจึงถือว่าเป็นระบบเบรกที่ยังไม่เสถียรบนทางลาดชัน รถประเภทยืนขับหรือว่า reach truck จึงเป็นรถที่บังคับให้ใช้บนที่เป็นพื้นเรียบเป็นหลักเท่านั้นนะครับ การใช้งานระบบเบรกของรถยกประเภทยืนขับหรือ reach truck อย่างถูกต้อง เมื่อผู้ขับขี่ทำการขึ้นที่ห้องโดยสาร การวางเท้าที่ถูกต้องเราต้องวางด้วยเท้าซ้ายแบบนี้นะครับ เมื่อเราไม่ได้ทำการเหยียบ นั่นหมายความว่าระบบเบรกทำงานอยู่นะครับ แต่เมื่อทำการเหยียบนั่นหมายความว่าระบบเบรกหยุดการทำงาน แสดงถึงรถสามารถทำการเคลื่อนที่ได้ แต่มีข้อแม้นิดหน่อยนะครับ เมื่อเรามีการใช้ระบบไฮดรอลิกหรือระบบต่างๆ ผู้ขับขี่ควรจะเอาเท้าออกจากแป้นนะครับ เพื่อ ยุติการทำงานของระบบเบรก
16. คันบังคับควบคุม
คันโยกและคันควบคุมต่างๆ จะถูกติดตั้งอยู่ใกล้บริเวณผู้ขับขี่ ซึ่งการติดตั้งก็จะถูกจัดวางเรียง ให้เกิดการใช้งานที่ง่ายดายโดยผู้ขับขี่ โดยเราสามารถสังเกตจากสัญลักษณ์ต่างๆ ที่ผู้ติดตั้งผลิตให้ และที่สำคัญเราก็ควรจะใช้อย่างถูกต้องตามขั้นตอนด้วยนะครับ
17. ระบบไฟสัญญาณและส่องสว่าง
ระบบไฟส่องสว่าง เรามาเริ่มต้นที่ ไฟสัญญาณการทำงาน ไฟสัญญาณการทำงานติดเมื่อมีการใช้งานนะครับ โดยสีของไฟสัญญาณการทำงาน จะมีสีเหลืองอำพันเครื่องจักรที่เคลื่อนที่ได้ทุกตัวในโรงงาน จะต้องติดตั้งระบบไฟตัวนี้ทุกตัวนะครับ ไฟเลี้ยว อุปกรณ์จะถูกติดตั้งใกล้มือผู้ใช้งาน ไฟเลี้ยวของรถยกก็จะมีเลี้ยวซ้ายและเลี้ยวขวา โดยผู้ขับขี่สามารถบังคับตามทิศทางที่ต้องการได้ ไฟหน้า เมื่อผู้ขับขี่ มีการใช้งานกับวิสัยทัศน์ที่มืดหรือแสงสว่างไม่เพียงพอ รถยกทุกคันจะทำการติดตั้งไฟหน้าให้ โดยผู้ขับขี่สามารถเปิดไฟหน้าที่มีความสว่างมากกว่าปกติ เพื่อเพิ่มวิสัยทัศน์ในการทำงานในช่วงกลางคืน หรือการเข้ากะทำโอ ให้มีความชัดเจนมากขึ้นครับ
18 กระจกมองหลัง
เครื่องจักรรถยกไฟฟ้าประเภทยืนขับหรือ reach truck เป็นเครื่องจักรที่ถูกออกแบบมาให้ใช้ถอยหลังค่อนข้างบ่อย เมื่อการถอยหลังจะมีวิสัยทัศน์ที่ไม่ได้ดีเยี่ยม เพราะฉะนั้นรถยกยืนขับทุกคันจะมีการติดตั้งกระจกหลังแบบนี้นะครับ โดยผู้ขับขี่สามารถปรับองศาให้ง่ายต่อการใช้งาน เพราะฉะนั้นเมื่อเราใช้กระจกหลังตัวนี้ เราก็จะมีวิสัยทัศน์ที่ดีเยี่ยมยิ่งขึ้นครับ
19 ขั้วเสียบชาร์จแบตเตอรี่ ไว้สำหรับเสียบชาร์จแบตเตอรี่
ตัวนี้เราเรียกว่าขั้วเสียบ การปลดล็อกขั้วเสียบทำได้ง่ายมาก
20 แบตเตอรี่
เครื่องจักรรถยกไฟฟ้าประเภทยืนขับหรือ reach truck เป็นเครื่องจักรที่ใช้เชื้อเพลิงคือไฟฟ้า เพราะฉะนั้นสำหรับรถยกไฟฟ้าเราจะไม่พูดถึงตัวนี้ไม่ได้ แบตเตอรี่เราถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของรถยกไฟฟ้า แบตเตอรี่ทำหน้าที่อะไร แบตเตอรี่จะทำหน้าที่เก็บและจ่ายไฟ การเก็บไฟก็คือการนำไฟฟ้าที่เราชาร์จมาเก็บในรูปแบบเคมี และเมื่อมีการใช้งาน เราก็จะแปลงพลังงานเคมีเป็นไฟฟ้า และนำไฟฟ้าเหล่านั้นให้สู่กำลังงานมอเตอร์ เพราะฉะนั้นรถไฟฟ้าจะมีแบตเตอรี่เป็นหัวใจสำคัญ
21 สวิตช์สตาร์ทหรือกุญแจ
กุญแจแต่ละแบรนด์ก็อาจจะออกแบบให้ออกแตกต่างกันนะครับ แต่หลักๆกุญแจทำหน้าที่ในการ สตาร์ทตัวรถยก วิธีการก็ใช้ทั่วไปนะครับ บิด แล้วจากนั้นให้เราสังเกตที่หน้าจอ ถ้าหน้าจอแสดงผลปริมาณแบตเตอรี่ นั่นหมายความว่าท่านได้สตาร์ทรถยกติดแล้ว